โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ happy มากเลยค่ะ
แล้วเป็นไง
เป็นวันที่แบบว่า ผลงานที่เราแบบครั้งแรกในชีวิตอะเนาะเออ
จริงๆเฝ้ารอวันนี้มาหลายเดือนมากเลยค่ะ หลังจากที่ภาคจบก็ รอคอยที่วันนี้จะเกิดขึ้น วันนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆขอบคุณดิสนีย์มากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะความยากง่ายในการที่มาพากย์เสียง
จริงๆก็จริงๆยากมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในแต่ละบทก็มีความยาก คือทุก character เอาจริงยากหมดเลย แล้วก็ทุก character มีเสน่ห์
ตอนแรกโมเองก็บอกว่าไม่คาดคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมาได้ทำตรงนี้เนาะ
ใช่รู้สึกว่าโทนเสียงของเราก็มีความแบบมีความแหบมากกว่าที่จะเป็นเจ้าหญิง
ค่ะ
อาจจะเป็นเจ้าหญิงได้แต่เป็นเจ้าหญิงที่แบบอาจจะดูโตไปกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่านั่นแหละ <chuckles>
เออนะตอนที่เขาติดต่อมาแบบให้ไป audition อะตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นคือดีใจมากที่ได้รับโอกาสค่ะ แล้วก็ เหมือนเราก็เป็นแบบเหมือนเราเป็นก็เป็นเด็กผู้หญิงแบบเป็นนักร้องคนหนึ่งเนาะที่โตมากับดิสนีย์แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งดิสนีย์ที่แบบ ที่ต่างประเทศหรือใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งที่ไทยก็ตามจะแบบรู้จักชื่อของเราจริงๆจะเรียกชื่อของเราออกมา แล้วก็จะมอบโอกาสให้เราได้ไป cast คือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้บทนี้ค่ะ คือเอาจริง ไม่ได้คิดถึงโอกาสความเป็นไปได้เลยเพราะว่า
ไม่ได้คาดหวังเลย
ไม่คาดหวังเลย แค่คิดว่าฉันจะได้ไปเหยียบในจักรวาลดิสนีย์แบบครั้งหนึ่งต่อให้เป็น cast ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อให้เป็นตัวไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จริงๆจริงๆตอนที่ได้รับข่าวเรื่องการ cast มาก็ เป็นบทแอเรียลแต่ว่าตอนนั้นก็คิดว่าได้เลยเหรอแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปได้ค่ะก็เลยก็แต่ก็ทำเต็มที่มากๆทำจริงๆก็เรียกได้ว่าทำไปหลายรูปแบบมากๆทั้งแบบว่าทั้งทำเสียงให้ดูเล็กลงแบบว่าใช้แบบ classical tone แบบใช้ head tone หรือว่าใช้เสียงเป็นตัวเองแบบแมนๆหน่อยแล้วก็ใช้กลางๆแบบทำหลายแบบมากๆให้ทางดิสนีย์แบบลองพิจารณาเลือกดูว่ามีโทนไหนถูกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้ดันทุรังนะแบบว่าถ้าเกิดว่าดิสนีย์ไม่ คิดว่าเราไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยเราแค่นี้เราดีใจมากแล้วค่ะใช่
กดดันมากไหมคะ กดดันไหม
ตอนไหน
เพราะคิดว่ากับการที่ว่าเราจะได้ไปเป็นเจ้าหญิงแอเรียลใน Mermaid เนี่ย
ตอนแรกก็ไม่กดดันค่ะ <chuckles> พอเริ่มออกมาเริ่มกดดันแล้วค่ะ <chuckles>
ค่ะ เอ อ
แสดงว่ากว่าจะมาเป็นเสียงอย่างที่เราจะได้ฟังกันเนี่ยมันผ่านมาเยอะมากเลยใช่ไหม
ผ่านมาเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ทุกขั้นตอนคือ มันถูกกลั่นกรองมาแบบนับไม่ถ้วนจริงๆค่ะจากดิสนีย์ทั้งไทยเอง แล้วก็
ค่ะ
ทั้งทีมต่างประเทศเอง แล้วก็ทั้งตัวโบเอง หลายๆอย่างก็รู้สึกว่าเราปล่อยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราลองจริงๆลองกันหลายแบบมากๆว่าจะเป็นโทนเสียงในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอะอย่างปล่อยเพลงออกมาแล้วเพลงประกอบอันเนี้ยเออเป็นไงบ้างคะกระแส
ไม่รู้ <chuckles>
ไม่รู้เลยเหรอคะ
ได้เข้าไปอ่านไหมหรือเราไม่กล้า
ได้เข้าไปอ่านก็มีบ้างมีบ้างที่แบบ มีชงบ้างแล้วก็มีวิจารณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเราอะจะไม่อยากเข้าไปเสพอะไรที่มันแบบไม่ค่อย
ใช่ จริงๆ
ดีไหม
ก็ดูแต่ว่าไม่หลังๆไม่กล้าดูเต็มๆแล้วแหละคือจริงๆถ้าจะถามว่ารับคำวิจารณ์ไม่ได้หรือเปล่าจริงๆไม่ได้รับไม่ได้นะรับได้รู้สึกว่าด้วยตัวเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่แล้วอะไรที่รู้สึกว่าเหมาะสมหรือว่า ใดๆก็ตามเนี่ยก็น้อมรับนะเพราะว่าเราเองก็เคยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เหมาะสมขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่แค่เราไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเรานอยว่าเฮ้ยเราทำไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก็นอยแค่ตรงนี้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะตอบโต้ว่าฉันทำที่ฉันทำไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะใช่
แสดงว่าเราก็ยอมรับว่าสิ่งที่เขาเขียนมาหรือคอมเมนต์ต่างๆมันมีผลกับเรามากๆเลย
ไม่รู้ว่าอย่างงี้เรียกมีผลไหมแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงว่าดิสนีย์เนี่ยเป็นงานค่อนข้างใหญ่แล้วมาเป็นงานแรกเลยแล้วก็พอเป็นงานแรกอะ ด้วย character เป็น character ที่แบบเป็นใจความของเรื่อง Little Mermaid เลย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็น แอเรียล ที่ดีของเขาหรือยังหรือว่ามีความเห็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็มีการสื่อสารกับดิสนีย์อยู่หลายครั้งมากๆถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบ ยังไงก็แบบฉันไม่โอเคที่มาด่าฉันเนี่ยไม่ใช่นะคือเราโอเคแล้วเราบางอย่างเราก็เห็นด้วย แต่ว่านั่นแหละตัวดิสนีย์เองก็ได้คุยถึงมุมมองกันแล้วเหมือนทางเขาก็อยากได้ความหลากหลายมากขึ้นถึง อย่างที่บอกค่ะดิสนีย์ไม่ใช่โลกของเด็กอย่างเดียวเป็นโลกของทุกคนที่มีจินตนาการซึ่ง จินตนาการนะคะ จินตนาการ <chuckles> บางอย่างก็ จินตนาการมันไม่รู้จบ
ค่ะ
ก็หลายๆอย่างมันก็มีความแปลกใหม่มากขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังคงความคลาสสิกอยู่
มันมีตรงไหนหรือมีประโยคไหนที่เรารู้สึกแบบ
ใช่
มันยากมาก
จริงๆจริงๆไม่ได้มีอะไรนะคะหมายถึงว่ารวมๆก็โอเคหมายถึงถ้าบอกว่าเสียงแหบอะไรเงี้ยก็ agree เพราะว่าบางโทนมันก็เป็นโทนที่ณเวลาที่อัดเสียงเราอาจจะก็แหบจริงใดๆก็ตามแต่ว่า อาจจะรู้สึกสะดุ้งกับคอมเมนต์บางอันที่ไม่ได้มีความรู้อยู่จริงแต่ว่าเสแสร้งว่ามีความรู้แบบเนี้ยเช่นแบบว่า บอกว่าสเกลนี้มันเพี้ยนหรืออันนี้มันออกนอกคีย์เพราะว่า
อ่า
เราโบก็เป็นนักดนตรีคนหนึ่งที่เรียนจบดนตรีมาโบอาจจะแบบไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะขนาดนั้นแต่ว่า
ค่ะ
อย่างน้อยการที่ดิสนีย์จะจิ้มใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเขาต้องมีพื้นฐานทางดนตรีนิดนึง
ตอนนั้นมันคันมืออยากจะพิมพ์เลยไหมว่าแบบว่า
อยากจะตอบโต้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เธอไม่ได้รู้จริงอะไรเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ
ไม่อยากตอบโต้
ก็จริงๆก็เหมือน นี่ก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะทางการอะไรอยู่แล้วหมายถึงว่า <chuckles> เป็นคนไม่ได้มีวุฒิภาวะอะไรหมายถึงแบบบางอย่างเราอยากชี้แจงเราอยากพูดอะไร เราก็ดูพิมพ์ไปเลยแต่ว่าเราไม่ได้ด่าหรือตอบโต้นะแต่ว่ามันเป็นการแบบว่า
ค่ะ
เออ เออหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มีการตอบโต้ถามกันบ้างแต่ว่า ก็คิดว่าการตอบเยอะๆก็อาจจะดูแบบว่า คนอาจจะตีความไปเองว่าเราไม่ยอมรับเสียงที่หลากหลายหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะยอมรับค่ะ
อะโบอย่างแบบว่าแสดงว่า กว่าเราจะก้าวผ่านมาได้มันก็ ใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันกับที่แบบก้าวผ่านว่าจากตอนแรกที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะมาทำได้มาเจอคำวิจารณ์อีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็ จริงๆก็คิดว่า เป็นสิ่งที่หลายๆอย่างที่ คนแบบคนหรือว่าคนที่เสพผลงานหรือแฟนๆที่แบบวิจารณ์เข้ามาบางหลายๆอย่างที่แบบว่าสามารถแก้ไขได้หรือว่าปรับปรุงอะไรได้ก็จะแบบจะยินดีมากๆในการนำไป ปรับปรุงต่อไปนะคะใช่คือโบอาจจะนั่นแหละโบอาจจะไม่ได้ใช่แอเรียลในฝันของใครหลายๆคน แต่ว่าก็ เต็มที่กับ character นี้ที่สุดแล้วก็อินที่สุดค่ะ
ร้องไห้ไหมมีร้องไห้ไหม
โอ้โห
คือร้องไห้นอกจากแบบดีใจแล้วอะมันร้องไห้กดดันไหมร้องไห้กดดันอะไรอย่างงี้ไหม
เออ ไม่หรอคะ
กับคำวิจารณ์อย่างเงี้ยค่ะ
มีก็
เออ
กระทบจิตใจไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ก็เอาเป็นว่าเรื่องที่คุยกันไปว่าเออตอนนี้ยังโสดอยู่
เอาอีกแล้ว
เออเป็นไงอ่ะมีอัปเดตไหมแบบมีคนเข้ามาบ้างไหมอะไรยังไงเงียบกริบเลยเหรอคะ
อ๋อไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มี ปกติเขาเรียกว่าคิวปิดกามเทพเนี่ยเขาน่าจะสายตาสั้น น่าจะยิงไม่ถูกสักทีเดี๋ยวยังไงถ้าจบถ้ามีเวลาว่างน่าจะพาคิวปิดไปตัดแว่นซะหน่อยค่ะ
<laughs> เออ
กามเทพยิงไม่ถูก
แต่เราสวยขนาดนี้
เออ
เลย
แต่เราสวยขนาดนี้
ใช
เอ่
่
อ เราต้องสวยเวลามาทำงานค่ะ
<laughs>
เพราะว่าอันนี้ไม่เน้นแต่งงานเน้นแต่งรูป
อ่า
กับแต่งหน้า
ใช่แต่งหน้าด้วย
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วฝากให้ท่านผู้ชมมาดูหน่อย
ได้ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ Disney The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยนะคะ ในโรงภาพยนตร์วันนี้นะคะ ก็ชมในโรงภาพยนตร์เนี่ย จะได้อรรถรสที่สุดค่ะ เชื่อโบนะคะ ก็ถ้าสมมุติใคร อินกับเวอร์ชันภาคไทยก็สามารถมาชมกับภาคไทยเป็นเจ้าหญิงแอเรียลโดยโบกี้ไลออนได้นะคะ หรือว่าภาคซับก็คือได้หมดเลย ขอให้มาดูค่ะ เพราะว่า ครั้งนี้เชื่อว่าทีมงานนักแสดงทั้งหมด แล้วก็แม้กระทั่งดิสนีย์ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ นักแสดงใดๆทุกอย่างทำเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็สิ่งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ